ผมมาอยู่อ้าวหายละโอเคการสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วย กับผมเองช่องยูทีทีวันนี้วันนี้จะไม่เปิดหน้าขี้เกียจเปิด แม่งเลย วันนี้แขกไม่ได้มาด้วยนะแขกไปเข้า น้ำ แขก แขกนี่ปวดขี้ ดาบเย้ อย่าฆ่ากูนะไปก่อน เฮ้ยอยากเก็บดาบอยากเก็บดาบเดี๋ยวดาบเดี๋ยวจะตายแล้วกูไม่มีดาบ หยุดเก็บดาบหยุดเก็บดาบ อย่าถือดาบมันอันตราย หยุดถือดาบ เฮ้ยเบคอนเลยมันเก็บหมดเลยอะ เรียบร้อยมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่บนโลกนี้ต่อไป ลูกบาศก์หายไปพอดี สม อยากเก็บดาบนะเข้าใจไหมอยากเก็บดาบ โอ้อยากอยากเก็บดาบบอกว่าอยากเก็บดาบฟันหลังแหกฮะ ฟันหลังแหกฮะ ฟันหลังแหก หยิบปะ เออตายนั่นแหละ เปลี่ยนเองดิ พอละ ไปดีกว่า โอ้ เออนั่นแหละตายคนที่มีดาบอะ คนที่มีดาบแต่เขาไม่ฆ่าคนอื่นเนาะ ไม่ใช่หายนะ เย้ได้ถ้วยรางวัล ได้รางวัลได้รางวัล เย้ <laughs> ช่วยรางวัลแล้วอย่าคิดว่าดีนะ <laughs> ตายตายอ่ะล่อมา ล่อมาตายอ่ะ ตายแน่ ตายตายตายอย่าล่อ อย่าล่อมา สบายอ่ะ <laughs> ตายผู้หญิงคนนั้นตาย ไม่ตาย โอ้ นี่กระโดดที่นี่ ลูกค้าจะไม่ทันกัน โอ้ขวาง ขโมยน้ำหมดตู้แม่ง ย้ายไปด้านหลังก็ขโมยหมดตู้ย้ายไปด้านหลัง ย้ายขโมย ขโมยหมด ขโมยหมดตู้ ขโมย ขโมยหมด ไม่ให้ใครกิน ไม่ให้ใครกิน ขโมย เอาให้หมด ขโมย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 ให้หมดโอ้ยผมอยู่ข้างในเลยเออดีดี <laughs> แล้วมันลื่นปรึ๊ด ตู้กับน้ำค่ะ โอ้ยโทรศัพท์ ไว้สมไว้ เอือ น้ำน้ำ อืมแหนแหน อือตื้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 อมาละระเบิดเวลา รอรอแป๊บ โอ้ของเยอะจริง เอ้ยจะตายจริง ตุ๊ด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  อืมไป อยาก กดเลย นั่นแหละไปปูดตุ๊ดตุ๊ด วางโคตรเร็ว อือ ตืดตืดตืด เออ
บอกอย่ามากินด้วย อะไรนะ เงิน น้ำเย็น
เออ ก็ จุบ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 อีกสักสองสามด่านแล้วก็จะจบคลิปกันเลยโอเคปะ วิแหลก มีวิธี โอ้แหลก เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้เตียด้านล่างให้ใครอยากเล่นนะ สักสองสามด่านพอ
ว่าซื้อข้าวมาฝากสิบบาทแล้ว กี่โมงแล้วนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวไป
ไม่ได้กี่โมงอ่ะ
อืม เที่ยงครึ่ง ไหนวะล็อกเก็ต มีสักอันไหม ไหนนะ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  เก็บเก็บด้วยหมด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 ด้วยด้วย ไม่มีเลย หลบมาทันฟิว ฟิว ฟิว เฮ้ยไปตาย ว้าวอุ้ย สะดุด สะดุดขี้ฝุ่นตาย อ่ะสักอีกสักด่านเดียวพอ อีกด่านเดียวด่านเดียว เฮ้ย ยิงยิงกูยิงยิงเรายิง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 ไม่ยิงยิงยิง ยิงเออ เหยียบศพทิ้งเหยียบศพทิ้งเหยียบศพทิ้ง ด่าไม่อะ <coughs> อุ้ยอย่าดิโว้ โอ้ แม่งแกล้งเก็บดาบหมดเลย เขียน ถ้าได้ของง่ายทอร์นาโดนี่อยากให้พัดมาหมดเลยจริง กดเลย นั่นแหละ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ